สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Greenny Tarot นะคะ กรีนนี่กลับมาแล้ว กลับมาไวมากเลย กลับมาในหัวข้อนี้ก็คือ Random ค่ะ เป็นสุ่มดูดวงส่วนตัวกับกรีนนี่นะคะ ซึ่งถ้ามันตรงมันจะเหมือนกับได้ดูดวงส่วนตัวกับกรีนนี่เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นชีวิตของคุณนะคะ ณ ขณะนั้นจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ากรีนนี่ค่ะ เปิดสิบตำแหน่งแบบ Celtic Cross เลยนะ แล้วก็อันเนี้ยสามารถที่จะเกิดขึ้นเป็นสถานการณ์อดีต ปัจจุบันหรืออนาคตของคุณก็ได้ เอ่อ แล้วก็อยากจะบอกว่า อย่าอินจนเกินไปนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟังเรารู้สึกว่า เอ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องของเราเลย ก็มันไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับให้มันใช่อะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นของใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่า โอ้โห ตรงมาก เนี่ยแหละ ใช่เลย ใช่ที่สุด ใช่กว่านี้ไม่มีแล้ว อะไรประมาณนั้นนะ อ้อ กินนี่ลืมบอกนะว่า กินนี่อะค่ะ จะทำไว้เป็นจอดำเสมอ เพื่อที่จะได้ เอ่อ ให้คุณนะคะได้มีเวลาเปิดฟังแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่น หรือว่าอาจจะฟังแล้วก็พักสายตาแบบว่านั่งหลับตาอะไรแบบนี้ค่ะ จะได้ทำให้ เอ่อ สายตาของคุณนะคะสบายตามากขึ้นเนาะ แบบฟังแล้วก็ทำอะไรด้วยเปื่อยได้ ลดการมองจอค่ะ อืม สักนิดสักหน่อยต่อวันก็ยังดีนะ โอเค เรามาดูกันก่อนเลยว่าคุณนะคะมีราศีอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่ หรือว่าตัวเลขของคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับใครบางคนนะคะ ในบาง อี พี อาจจะมี Angel Number หรือไม่ก็ได้ แต่ถ้ามีอะค่ะ ก็อยากให้ไปฟังนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะเข้าใจว่าตอนนี้เจออะไร แล้วก็จะต้องก้าวผ่านมันไปยังไงอะค่ะ อืม ก็ลองเปิดใจฟังดูนะคะ อืม เอ่อ กินนี่สับเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีคุณคนที่เกิดเดือนกันยายน วันที่เก้า นะคะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า ปีสองพันยี่สิบเก้า อายุยี่สิบเก้า แล้วก็อายุยี่สิบเอ็ด ปีสองพันยี่สิบเอ็ด เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา แล้วก็มีวันอังคาร อาจจะเป็นของคุณหรือเขาก็ได้ แล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วก็ Angel Number หมายเลข เก้าเก้าเก้า นะคะ แล้วก็มีวันพุธ อ่า แล้วก็สีเขียว แล้วก็มีราศีมังกรค่ะ วันพฤหัส แล้วก็สีส้ม อืม แล้วก็มีคนธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งเด่นๆบนชาร์ตเกิดของคุณนะคะ โอ้ วันนี้มีแต่วันทั้งนั้นเลยอ่ะ กองนี้ค่ะ แล้วก็มีคนที่เกิดวันจันทร์หรือว่าวันจันทร์นะคะ เกี่ยวข้องกับคุณ โห ว้าวมากเลยอ่ะ มีแต่วันทั้งนั้นเลย อืม ยังไงก็อย่าลืมไปฟังนะคะ มี Angel Number หมายเลข เก้าเก้าเก้า ด้วยนะ กรีนนี่จะแปะเอาไว้ที่ Time Stamp นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ไพ่ทาโร่อะค่ะ พลังงานตรงกับคุณไหม กรีนนี่จะเปิดเป็น Celtic Cross แล้วนะ ลองเปิดใจฟังดูนะคะ ว่านี่ใช่พลังงานของคุณไหม อย่างแรกเลย ตัวคุณน่ะ จากเมื่อก่อนที่เป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไร ก็มีความรีบร้อน แล้วก็รีบเร่งจนเกินไป ช่วงนี้กลายเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรแบบรีบเร่งอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณตอนนี้ มันเหมือนค่อยๆช้าลง ช้าลงทีละนิด เพราะว่า เมื่อก่อนนี้เหมือนกับตัวคุณอยู่กับความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณคิดว่ามันจะดี มันจะสามารถพัฒนาไปจนถึงขั้นชัดเจน แต่งงาน แต่มันกลับทำให้คุณไม่สามารถที่จะไปต่อกับเขาได้ในฐานะนั้นนะคะ ด้วยอุปสรรคอะไรบางอย่าง ด้วยความไม่แน่นอนที่มันเกิดขึ้น ด้วยความที่คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ มันก็เลยทำให้เหตุการณ์นั้นนะคะ ไม่เป็นแบบที่หวัง แล้วก็ยังคงผิดหวัง แล้วก็เสียใจมากๆ โดยที่ตอนนี้คุณทำได้เพียงคิดถึงเขา แล้วก็มักจะคิดถึงแต่ความทรงจำที่ดีๆ มีเรื่องให้เอ่อสับสน ลังเลใจ แล้วก็ลึกๆก็คิดว่าไม่ได้อยากจะรอเขา แต่ ก็อยากจะมีเขาเอาไว้ในชีวิตเสมอ คือเหมือนคุณกลัวว่าตัวเขาจะหายไป กลัวว่าจะคลาดกัน ก็เลยยังคงพยายามที่จะรักษาเขาเอาไว้ในชีวิต ไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ตัดขาดกันโดยฉับพลันนะคะ คุณก็รู้เหมือนกันว่าในความสัมพันธ์นี้อะ ถ้าปล่อยนานไปอะ มันอาจจะพังในสักวัน แต่คุณก็พยายามที่จะมองในแง่ที่มันดีกว่านี้ คือคุณยังไม่อยากที่จะรีบตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ เพียงเพราะว่ายังคงมีความเชื่อมั่นว่าคุณกับเขาอะค่ะ ยังคงมีอนาคตที่ดีร่วมกันได้ โอเค ประมาณนี้ไหม ถ้าใช่ก็ฟังต่อไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ เอ่อ อันนี้ค่ะ ยังไม่ใช่ เอ่อ ของคุณนะ แล้วก็หลังจากนี้ค่ะ กรีนนี่อยากจะบอกถึงปัญหา รวมถึงอนาคตอันใกล้ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ โอเค ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นจากที่ตัวคุณน่ะมองว่าในความสัมพันธ์นี้อ่ะ ต่อให้พยายามไปยังไงอ่ะ มันก็คงทำอะไรให้มันดีขึ้น ไม่ได้มากกว่านี้แล้ว แล้วตัวคุณก็พยายามที่จะจินตนาการ พยายามที่จะ เอ่อ มองหลายๆที่ให้มากขึ้น แล้วก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งสิ่งนี้อ่ะ มันยังใช่สำหรับคุณไหม คือคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่เลย ปัญหานะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะ รู้สึกว่าการพยายามในครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบที่หวังก็ได้ คุณก็เลยคิดว่า จะพยายามต่อไป มันจะเป็นผลดีต่อคุณจริงๆหรอ ไพ่ก็บอกว่าตอนนี้อะค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะเอายังไงต่อไป ให้คุณน่ะประคับประคองชีวิตของตัวเอง ให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นก่อน แบบ ให้คุณได้เข้าใจว่าต่อจากนี้ คุณจะพัฒนาชีวิตตัวเองให้มันกลายเป็นคนที่มีฐานะดี ดูแลตัวเองได้ อยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขได้อย่างไร โดยที่โสดสวยและรวยมากให้ได้อะค่ะ ก็แบบมีเงินมั่นคง ฐานะการงานมั่นคง ชีวิตโอเคดีแม้ว่าไม่มีคนรัก แต่ก็ยังดูแลตัวเองได้ ไม่มีใครมา support ก็สามารถที่จะผ่านสถานการณ์ของตัวเองอะค่ะไปได้ ก็คือ เป็นสายแกร่ง โดยที่อยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวอะค่ะ อืม แล้วก็ต่อให้คุณพยายามที่จะหาความชัดเจน หรือเร่งรีบในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ยังไงเขาก็บอกว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่จะมาชัดเจนตอนนี้ หรือไม่ใช่เวลาที่คุณนะคะจะมารีบตัดสินใจ หรือรีบหาข้อสรุปอะไรอะค่ะ เพราะว่า ดูเหมือนต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปีสองปีนะ คุณถึงจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณจะได้เติบโตไปในเส้นทางที่คุณหวังเอาไว้จริงๆหรือเปล่า คือมันเหมือนมีสองเส้นทางที่คุณจะได้รู้แล้วก็จะได้เลือกในอนาคตอะค่ะว่าคุณจะเลือกเขา คนนี้ไหมเมื่อถึงเวลาที่ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดแล้ว แล้วคุณจะอยากเลือกคนคนนี้ที่คุณเคยเห็นอนาคตกับเขาจริงๆไหม เพราะว่า เอ่อในคนบางคนนะคะ การที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งอะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าแค่รักอะ มันจะแปลเป็นว่าเลือกเพราะความเหมาะสม คือเหมือนพอคุณพัฒนาตัวเองไปได้ จนถึงจุดที่คุณมีพร้อมแล้วทุกอย่างอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลน่ะ แค่อยากจะถามใจคุณในวันนั้นว่า คุณจะเลือกคนที่คุณรัก หรือคุณจะเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณกันแน่ แล้วคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน ให้ไปคิดเอาในวันที่คุณนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ อืม แบบมีพร้อมทุกอย่าง แล้วคนที่ใช่อะค่ะ จะมีมาให้เลือกเอง รวมถึงคนคนนี้ด้วยนะคะ แถมในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ คุณกับเขาอะ ต้องควบคุมความรู้สึกที่มีให้กัน พยายามที่จะมองไปถึงอนาคต ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปข้างหน้าได้ไหม เพราะเมื่อก่อนนี้อ่ะตอนที่รักกันอ่ะมีแรงดึงดูดร่วมกันเยอะมาก แบบคุณรู้สึกติดเขามาก คิดถึงเขามาก เป็นความรู้สึกที่มันเยอะมากจนล้นเลยค่ะ แต่หลังๆมา พอคุณได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณก็ยังคิดถึงเขา แต่มันไม่ใช่แนว เอ่อ แนวที่อยากที่จะได้เขากลับคืนมาทันที หรือรีบเร่งรัดให้มันสมหวังอะค่ะ เหมือนคุณได้รู้ว่าการแยกจากกันครั้งนี้อะ มันเป็น energy ที่คุณได้รู้แล้ว ว่าถ้าใช่อ่ะ มันจะต้องกลับมาในเวอร์ชั่นที่มันดีๆ ถ้าตอนนี้อ่ะรีบเก็บกลับเข้ามาในชีวิตไวๆอ่ะ มันอาจจะพังได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงได้ก็ได้ คุณก็เลยคิดว่า คุณจะใช้ชีวิตของตัวเอง โดยที่เก็บเขาเอาไว้ในใจ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป อาจจะมี energy ที่เปิดรับใครบ้าง แบบคุยกับใครนิดๆหน่อยๆ อาจจะไม่ใช่เพียงคนรักก็ได้ แต่ว่าจะพยายามใช้ชีวิตให้ มันมีความสบายใจได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นคนที่ปิดกั้นอะไรมากมาย หมายถึงปิดกั้นว่าแบบจะไม่ให้ตัวเองมีความสุขอะค่ะ แต่คุณนะคะจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองมากขึ้น แต่ในส่วนที่ปิดกั้นเนี้ยจะเป็นแบบ ต่อให้ใครจะเข้ามา คนเข้ามาให้เลือก คนที่อยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ คุณก็จะเก็บตัวเองเอาไว้ แล้วก็รอแค่คนคนนี้ค่ะ อืมแล้วไพ่ก็ยังบอกอีกว่าในอนาคตอันใกล้ของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่ยังคงจะพยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ในแบบของคุณที่คิดว่ามันจะดี แต่คุณจะรู้สึกว่าความพยายามนี้ของคุณน่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นเลย แล้วคุณก็ยังคงต้องกลับมาเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วก็มารู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น แล้วก็รู้สึกถึงขนาดที่ นี่เราจะต้องรอไปอีกนานแค่ไหน ไม่อยากที่จะผ่านเรื่องราวที่ต้องเผชิญแบบนี้ไปคนเดียวเลย อยากจะให้คนคนนี้อยู่ด้วยจัง แต่คุณก็ได้คำตอบว่า ยังไงคุณก็ต้องอดทน ถ้าคุณรักเขา และถ้าเราเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน สุดท้ายแล้วมันจะต้องมีวันของคุณ วันที่คุณและเขาอะได้สมหวังจริงๆอะค่ะ อืม ต่อจากนี้อะคุณจะรู้สึก เศร้าเรื่องเขา อยากรู้เรื่องราวของเขา แต่ก็รู้สึกว่าการที่คุณได้รับรู้เรื่องราวของเขาอะ มันไม่ได้เติมเต็มหัวใจคุณอีกแล้ว ต่อให้รู้ไปมันก็เป็นเรื่องเดิมๆ จนมันทำให้คุณมองว่า ครั้งนี้คงต้องปล่อยไปจริงๆ มันคงยังไม่ถึงเวลาจริงๆ ถ้ามาพยายามตอนนี้ พยายามไปเท่าไหร่ มันก็เหมือนตบมือข้างเดียวเลย คุณก็เลย มองว่า โอเค ฉันจะ ไปลุยในส่วนของ ชีวิตตัวเอง หน้าที่การงานการเงินความฝัน ให้ฉันน่ะได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดได้ คุณจะทำมันได้จริงๆนะ แต่ว่าคนคนนี้ จะติดอยู่ในหัวใจคุณ เพราะคุณนะคะรู้สึกว่า คนคนนี้คือคนที่ใช่ที่สุดในหัวใจคุณแล้ว และคุณไม่คิดว่าจะมีใครที่จะใช่ได้เท่านี้แล้วอะค่ะ อืม มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่มีใครแทนได้ ถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็อยากจะเริ่มต้นกับคนคนนี้ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ยังเริ่มไม่ได้ ก็เลยอยากจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ ไปรักกับเขาในเวลาที่คุณเองอะค่ะ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะนะ อืม เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณและเขาอะ มันเหมือนการมองเห็นความฝันที่ต่างกันอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ตัวเขาอะจะกลายเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองในชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้อะ เขาไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปได้แล้ว เพราะว่า ตัวคุณดูดีมากซะเหลือเกิน จนเขาคิดว่า เขาคงไม่มีสิทธิ์ ที่จะเป็นคนที่ใช่ในหัวใจคุณอีกต่อไป แล้วตัวคุณเองก็ดูเป็น energy ที่ โฟกัสชีวิตซะเหลือเกิน อาจจะมีงานเยอะ ไม่ได้มีเวลามาเปิดใจให้กับเขา แต่ดูเหมือนเขาจะพยายามที่จะเอาเวลาค่ะ มาทุ่มเทให้กับคุณนะ อาจจะเป็นคนที่พยายามที่จะเข้ามาหาคุณ ในช่วงที่เขาเองอ่ะมั่นใจว่าตัวเขาอ่ะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมากเช่นกันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเขายืนเคียงข้างคุณอ่ะ แล้วมันเป็น แล้วมันไม่รู้สึกว่าโดนใครมาแบบ มองว่าไม่เหมาะสมอ่ะ เขาอยากจะเป็นคนที่ดีที่สุด ให้คุณได้ภูมิใจว่าเขาเองก็เป็นคนที่คู่ควรกับคุณ คุณกับเขาอะค่ะจะสมหวังกันได้ก็ต่อเมื่อ คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็น energy ของ Queen ถือไม้ได้จริงๆนะ ส่วนตัวเขาอะจะต้องเป็น energy ที่ อ่า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ ไม่ต้องเหนื่อยในการหาเงิน แบบคนคนนี้ดูเหมือนหน้าที่การงานอะถ้าไม่ได้มีปัญหาแบบว่าฐานะที่ คือเขาอะอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ฐานะแย่นะ แต่ว่าคนคนนี้เขาโฟกัสแต่เรื่องการเงินความฝัน ความที่อยากที่จะให้ชีวิตของตัวเองอะค่ะ ประสบความสำเร็จแบบดีที่สุดเลยอะค่ะ นั่นแหละ เขาก็เลยยังคงเป็นแค่คนที่คิดว่าเรายังดีไม่พอ อืม คนคนนี้อะ เขาอาจจะไม่สามารถทำให้คุณรู้ได้นะ ในช่วงที่คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะ เพราะเขาเหมือนทำตัวแบบว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ามากพอ ก็เลยกลายเป็นคนที่แสดงทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ออกมาตรงกันข้ามกับภายในใจ แต่ว่าใจลึกๆเขาอะมีแต่คุณแล้วก็รักคุณ แต่สิ่งที่เขาเลือกจะทำก็คือทำเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะเขารู้สึกว่า คุณดูดีเกินไป เกินกว่าที่เขาจะไขว่คว้า แต่ว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาพยายามจริงๆนะ เมื่อเขาเห็นคุณเป็นแรงบันดาลใจอ่ะ เขาจะพยายามให้ตัวเองค่ะ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพื่อที่จะได้มาเคียงข้างคุณค่ะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ ไพ่ก็ย้ำจังเลยอ่ะ ไพ่ย้ำแต่ว่าให้คุณน่ะเป็น energy ของราชินีถือไม้ให้ได้ ดูแลตัวเองให้ดีๆ หน้าที่การงานการเงิน ให้มีความมั่นใจในตัวเองเอาไว้ จงมีเวลาว่างของตัวเอง แล้วก็จงแบ่งเวลาให้เป็นค่ะ อืม อย่าลืมไปฟัง Angel Number นะคะ โอเคค่ะ เรื่องราวของคุณกับเขาก็ประมาณนี้ อืม อันนี้ก็จบตรงที่ว่าเขากับคุณอาจจะได้มา เอ่อ รักกันในช่วงเวลาที่ใช่จริงๆ แล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของกันและกันจริงๆ โดยที่ตัวคุณจะไม่ต้อง ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องของเขาในตอนนี้ แต่ว่าไปโฟกัสเรื่องของตัวเองให้ได้ ส่วนตัวเขาก็เช่นกันค่ะ เขาอาจจะพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ว่าช้ากว่าคุณ คุณอาจจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า แล้วเขาก็จะรีบๆตามคุณไปนั่นแหละ เพื่อที่จะได้เคียงข้างคุณให้ได้ไวๆค่ะ อืม โอเคค่ะ ทีนี้กรีนนี่จะเปิด Angel Number นะคะ โอ้ แล้วก็อย่าลืมตั้งคำถามเอาไว้นะคะ กรีนนี่ค่ะ มีเปิดคำตอบให้สามคำตอบค่ะ อืม อย่าลืมนะ Angel Number ค่ะ เขาบอกว่า คุณกับเขาอะเวลาที่รักกันน่ะ ก็มักจะเป็นคนที่ดูแลกันดีมาก ใส่ใจกันทุกอย่าง ให้เวลากันและกัน ทุ่มเทกันทั้งคู่ แล้วก็ทั้งคู่อะค่ะ เป็นคนที่ฐานะใส่ใจในเรื่องของการหาเงินมากๆ อาจจะเจอกันใน เอ่อ อะไรที่มันเกี่ยวกับการทำงานนะคะ อืม แล้วก็ถ้าไม่ใช่จะเป็นคนที่ คนคนนี้ชอบที่จะเป็นสายเปย์ให้กับคุณนะคะ แบบมีเท่าไหร่ฉันอยากให้เธอ อยากทุ่มเทให้กับเธอ ด้วยความคือเขาเป็นสายรักใครแล้วใช้การดูแลผ่านการใช้เงินนะคะ อืม เหมือนกับในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เปิดเผย ตัวตนที่แท้จริงให้กันและกันได้รู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อ่ะมันไม่ได้สบายใจทั้งหมด แล้วก็เวลามีปัญหากันนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ อืม ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง แต่ว่ามันก็เย็นได้ เพราะว่าจะมีอีกฝ่ายที่มีเหตุผลกว่ามากๆเลยค่ะ อืม แล้วในอนาคตอ่ะ คุณกับเขาอ่ะ ยังไม่ได้กลับมารักกันในเร็วๆนี้จริงๆนะ น่าจะเป็น energy แบบปีสองปีเลย ถ้าคุณรีบประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไวอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องเขาแล้วอะ มันจะทำให้คุณกับเขาอะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้เร็วขึ้น แล้วก็จะกลับมารักกันได้ไวขึ้น แล้วการที่คุณกับเขาแยกจากกันในช่วง separation เนี้ยค่ะ มันจะไม่ต้องกลับ มันจะไม่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว จะเป็นการที่กลับมาและอยู่ตลอดไป อืม มันจะไม่เร็วๆนี้ก็ต่อเมื่อคุณไม่ยอมเชื่อกินนี่ แล้วก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม ยังคงไปวุ่นวาย แล้วก็ไม่ยอมพัฒนาตัวเองจริงๆจังๆสักทีอะค่ะ นั่นแหละ มันก็จะยิ่งทำให้ energy ของคุณกับเขาอะผลักออกจากกันทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วคุณกับเขาอะก็เป็นเนื้อคู่กันที่ อ่ มาจากอดีตชาติ คือแบบแรงกรรมมาผูกกันแรงมากนะ แต่เพราะว่าการที่คุณมีเขาอะ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีใครคนใดคนหนึ่งอะไม่รักตัวเอง แล้วก็ทุ่มเทในความรักมากเกินไป คือมองว่าความรักอะชนะทุกอย่างเลย ชนะการป่วยไข้ ชนะสุขภาพ อะไรก็ตามขอให้ ฉันทำเพื่อคนที่ฉันรัก ฉันก็เพียงพอใจแล้ว แบบ โห คือรักกันแล้วถวายชีวิตให้กันและกันนะคะ แบบ เหมือนทรมานแค่ไหนก็ขอแค่ได้อยู่ข้างกันก็พอแล้ว โห มัน มันดูเหมือนรักแล้วเสียสุขภาพยังไงก็ไม่รู้ค่ะ อืม จักรวาลก็เลยอยากจะบอกว่าให้รักตัวเองก่อนนะ แล้วค่อยไปรักคนอื่น แล้วตัวเขาอะค่ะก็เช่นกัน มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปในแบบที่ดีขึ้นได้นะคะ อืม กรีนนี่ขอเปิด Super Attraction ให้คุณหนึ่งใบนะคะ จะได้ทำให้คุณนะคะ ได้รู้ว่าคุณควรที่จะทำยังไงต่อไป แบบว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณนะคะ โฟกัสสิ่งที่โอเคที่สุด แล้วก็จะทำให้คุณได้รักกับเขาได้ง่ายขึ้น อืม อันนี้ค่ะ ให้บอกกับหัวจิตหัวใจตัวเองนะ เขาบอกว่าความรู้สึกดีๆนี้จะพาฉันไปไกลเกินกว่าที่ฉันคิดและคาดหวังเอาไว้ว่าฉันต้องการค่ะ เหมือนกับว่าอยากจะบอกกับคุณให้เก็บความรู้สึกดีๆนี้เอาไว้ และความรู้สึกดีๆเหล่านี้ที่คิดว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขาอ่ะ มันจะทำให้คุณนะคะ ได้ เอ่อ ได้มีสิ่งดีๆเหล่านั้นกับเขาได้แบบดีๆจริงๆ ดีแบบดีมากๆ และดีกว่าที่คุณคิดเอาไว้อีกค่ะ เพียงแต่ให้คุณน่ะคิดแต่ว่ามันจะดีแล้วมันเป็นของคุณแน่ๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะ อืม ใต้สำรับบอกว่าแทนที่คุณจะไปกังวลเกี่ยวกับอนาคตนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิตของตัวเองนะคะ อืม ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ ตั้งคำถามเอาไว้แล้วเนาะ กินนี่ค่ะจะเปิดคำตอบให้แล้วนะ ยังไงก็ถ้าไม่ทันกดหยุดไว้นะคะ คำตอบข้อที่หนึ่งบอกว่า ให้คุณฟังสัญชาตญาณของคุณนะคะ คำตอบข้อที่สอง บอกว่า สถานการณ์จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ มันไม่น่าเป็นไปได้นะ คำตอบข้อที่สามบอกว่า ให้เริ่มต้นมันได้เลย แล้วก็หนึ่งปีต่อจากนี้ค่ะ นางฟ้าบอกว่าในความสัมพันธ์นี้อะมันมีความโรแมนติก มีความดึงดูดเชิงเสน่หาความรักดีๆร่วมกัน คุณไม่ต้องห่วงเลยนะว่า มันจะหายไป เพราะว่ามันจะยังคงอยู่ต่อไป ถ้าคุณยังคงมีความเชื่อมั่นเชื่อใจ แล้วก็ยังคงส่งพลังงานแบบว่า อบอุ่นหัวใจให้กับเขา แล้วก็ ดูแลตัวเองมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาได้รู้ว่า ต่อให้จะมีคุณในชีวิตหรือไม่มีคุณในชีวิตของเขาอะค่ะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่งดงามในสายตาเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะค่ะ นั่นแหละ อืม งดงามในที่นี้ก็คือ หันไปมองอีกทีก็มักจะชื่นชมว่า คุณเนี่ยช่างเป็นคนที่ งดงามเหลือเกิน แล้วก็ เป็น energy ที่เขาอะค่ะ อยากที่จะยืนเคียงข้างให้ได้อะ นั่นแหละ อืม เขาอยากจะ รักกับคุณแบบ ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เขาจะเป็นได้อะนะ อืม ก็เลยทำให้ มันต้องเกิดการแยกจากกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบ ถ้าชอบก็กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กรีนนี่ด้วยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากที่จะพลาดคลิปต่อไป กดกระดิ่ง เปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้เห็นตลอดค่ะว่ากรีนนี่ค่ะ มีอัปเดตเรื่องอะไร อืม แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ นอนหลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะ